My body ใช่ไหม
My body
เออ
ร่างกายของฉัน H
เดี๋ยว เดี๋ยวมามาพูด เอา finger นิ้วมือ
FINGER finger นิ้วมือ
ตา
EYE eye ตา
หู
EAR ear หู
ปาก
MOUTH mouth ปาก
จมูก
NOSE nose จมูก
ริมฝีปาก
LIP lip ริมฝีปาก
ผม H
HAIR hair ผม
Finger ไปยัง มือ
HAND hand มือ
ขา
LEG leg ขา
เท้า Foot
FOOT foot เท้า
แล้วอะไรอีก เออ มือ แขน แขน พูดผิด Arm
ARM arm แขน
หมดยัง หมดแล้วใช่ปะ ใช่ไหม ขาดอะไรอีก ขาดอะไรอีกอะ Body ของเรามีอะไรอีก ขาดอะไรอีก อ๋อ Neck คอ neck คอ
NECK neck คอ
โอเค เก่ง
อ๋อ
ขาดอะไรอีก
คัน
คัน <laughs> โอเค